ซัมยัง หุ้นสามเด้งบะหมี่เผ็ดเกาหลี กับข้อมูลทุกมิติเท่าที่ผมจะหามาได้สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเลยพี่ right now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผมทุกคนครับ ปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตลาดหุ้นเกาหลีนะครับเรียกได้ว่าตกระเนระนาดเลยครับ แล้วก็ถูกบูลลี่นะครับจากนักลงทุนนักวิเคราะห์ทุกๆสำนักเลยครับว่าไปลงทุนแล้วเนี่ยมันติดดอยครับ แต่ในขณะที่ตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยนรกแตกอยู่นะครับกลับมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งครับให้ผลตอบแทนเนี่ยสามเด้งเลยนะครับผมเนี่ยไม่ได้รู้ข่าวนี้ด้วยตัวเองครับแต่ว่าผมรู้ข่าวจากเซียนนักลงทุนท่านหนึ่งเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย performance เนี่ยได้ดีมากในขณะที่ตัวตลาดหุ้นทั้งตลาดเนี่ยกำลังตกต่ำนะครับหุ้นตัวนั้นตามชื่อคลิปครับก็คือซัมยังนั่นเองซัมยังก็คือบะหมี่เผ็ดเกาหลีหรือว่าที่คนไทยเรามักจะเรียกว่ามาม่าเกาหลีครับแบรนด์เกาหลีเนี่ยที่มีโลโก้เป็นกุ๊กไก่หัวเกรียนๆผมรองทรงเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะเห็นบ่อยตามสื่อต่างๆทั้งจากทางซีรีส์ต่างๆนะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาขยายแผนงานเนี่ยได้ดีมากครับไปเติบโตจากต่างประเทศทั้งที่ในประเทศเกาหลีเองเนี่ยเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าตลาดนะครับแต่ว่าทำการเติบโตเนี่ยดีมากเลยทำให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงขึ้นมากในปีที่แล้วครับแล้วก็ทำให้ตัวหุ้นเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นไปสามเด้งเลยครับผมเล่าเรื่องนี้เพราะว่า ผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ตกรถหุ้นตัวนี้ครับ ในฐานะ investor เนี่ยผมตกรถตัวนี้ไปแล้วครับแต่ว่าในฐานะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมจะไม่ยอมตกกระแสครับดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ครับผมก็เลยจะพาทั้งตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับหุ้นซัมยังหรือว่าแบรนด์ซัมยังกันซะหน่อยครับว่าข้อมูลเชิงลึกเขาเป็นยังไงบ้างในฐานะทั้งนักลงทุนทั้งผู้บริโภคหรือว่านักธุรกิจเนี่ยจะได้เอาไปเป็น case study เอามาปรับใช้ในงานของตัวเองครับเราลองมาทำความรู้จักกับหุ้นตัวนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมขอเข้าหน้าจอเลยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราลองมารู้จักแบรนด์นี้กันก่อนครับแบรนด์ซัมยังครับบะหมี่รสเผ็ดนะครับผมก็คือไอแบรนด์กุ๊กไก่เนี่ยครับเราจะเห็นบ่อยๆตามเซเว่นนะวันนี้ผมไปแวะเซเว่นมาก็เจอครับหลังๆเนี่ยเขาเป็น shelf อันดับสองเลยมั้งรองจากมาม่าเนี่ยที่ผมไปดูมาวันนี้นะครับข้อมูลตรงนี้ได้มาจากกรุงเทพธุรกิจนะครับเราลองมาทำความรู้จักเขาคร่าวๆกันก่อนนะครับว่ามันเป็นมายังไงนะฮะ ซัมยังนะครับบะหมี่เผ็ดกึ่งสำเร็จรูปจากเกาหลีใต้นะครับเขาให้หัวข้อข่าวว่าพลิกชีวิตแม่บ้านนะครับที่เคยเอาแต่เลี้ยงลูกเนี่ยสู่เศรษฐีนีครับหลังปิ้งไอเดียสูตรบะหมี่รสเผ็ดนะครับจากการที่ได้เห็นคนกินไก่ทอดเนี่ยแล้วก็มีความสุขนั่นเองนะครับ story ก็เรียกได้ว่าน่ารักนะ cute ๆนะผมว่าเขาบอกว่าซัมยังเนี่ยแบรนด์บะหมี่เกาหลีใต้นะแล้วก็รสที่นิยมเนี่ยก็คือไก่สูตรเผ็ดแบบแห้งนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยลองกินแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีผลิตออกมาอีกหลายๆรสชาตินะครับซึ่งความนิยมเนี่ยมาจากวิดีโอรีวิวบะหมี่ใน YouTube นะครับถือว่าเป็นมันมาจากไวรัลนะฮะบูมเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่าสิบปีที่แล้วเนี่ยช่อง YouTube ชาวอังกฤษครับ ทำคลิปพยายามกินบะหมี่พลูดักครับหรือบะหมี่รสไก่สูตรเผ็ดของเกาหลีเนี่ยครับจากนั้นเนี่ยคลิปนี้มันก็ไวรัลครับคนจำนวนมากเนี่ยก็หันทำคลิปสั้นรีวิวเนี่ยการทานบะหมี่เผ็ดเนี่ยซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็มาแรงครับขณะที่ว่าคาร์ดิบีนะครับคาร์ดิบีเนี่ยคือแรปเปอร์สาวรางวัลแกรมมี่ครับถ้าในวงการนะก็ถือว่าเป็นตัวแม่ในวงการแรปเปอร์นะครับแรปเปอร์ทุกคนหรือว่าคนฟังเพลงแนวนี้ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักเขานะครับเธอบอกว่ามันฮิตแล้วก็น่ากินมากขนาดยอมขับรถครึ่งชั่วโมงเพื่อหาซื้อบะหมี่ครับขณะที่เมื่อต้นปีสองห้าหกเจ็ดครับอันนี้ข่าวอันนี้ตลกดีเดนมาร์กเนี่ยเขาได้เรียกคืนบะหมี่ยี่ห้อนี้ครับก็คือซัมยังเนี่ยเพราะว่าไปพบสารให้ความเผ็ดสูงครับเสี่ยงเป็นพิษต่อร่างกายได้ครับแต่คนไทยเรานี่โอ้กินทุกช่องนะผมว่ามันก็เป็นเกี่ยวกับพันธุกรรมเกี่ยวกับลิ้นของแต่ละสถานที่ด้วยนะผมว่านะ ชาวเน็ตบางคนน่ะก็ออกมาโต้ครับว่าชาวเดนมาร์กเนี่ยทานเผ็ดไม่เก่งเองเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นไวรัลเหมือนกันนะครับทางนี้เนี่ยเบื้องหลังบะหมี่รสเผ็ดอันนี้นะครับมันมาจากคนหนึ่งครับชาวเกาหลีที่ชื่อว่าคิมชองคิมจองซูครับชาวเกาหลีใต้ในวัยหกสิบปีครับเป็นผู้บริหารบริษัทซัมยังนะครับลาวสแควร์นะครับผมคิมเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาเคยทำหน้าที่เป็นแม่อยู่แต่ในบ้านนะครับแล้วก็ต้องพบเจอกับเหตุการณ์พลิกผันนะครับเมื่อพ่อสามีครับพ่อตานะครับขอให้เธอเข้าร่วมบริหารบริหารนะครับบริษัทซัมยังฟู้ดนะครับธุรกิจครอบครัวนะครับที่ในช่วงปีสองห้าสี่หนึ่งช่วงนั้นเนี่ยเผชิญกับความยากลำบากครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นผู้บริหารเต็มตัวแล้วนะครับหัวหน้าฝ่ายวิจัยองค์กรครับบอกว่าคิมเนี่ยเธอเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องแปลกมากครับที่พ่อตาเนี่ยให้เธอเข้ามาร่วมบริหารครับแทนที่จะให้สมาชิกครอบครัวผู้ชายคนอื่นเข้ามาดำรงตำแหน่งครับต้องบอกก่อนว่าสังคมเกาหลีเนี่ยในสมัยก่อนนะครับที่ก็ไม่นานนักนะฮะก็ถือว่าชายเป็นใหญ่พอสมควรนะครับจากแหล่งข่าวหลายๆสื่อที่เราได้รับรู้มานะครับ ในปีสองห้าสี่เนี่ย <coughs> คิมเองเนี่ยเธอคิดไอเดียครับราเมงพลูดักออกมาครับเพราะว่าเธอเห็นว่าผู้คนเนี่ยมีความสุขมากนะครับจากการได้รับประทานไก่ทอดไก่เผ็ดร้านเกาหลีครับไม่ว่าจะเหงื่อแตกเพราะความเผ็ดแล้วก็ดูเหนื่อยมากก็ตามครับคิมให้สัมภาษณ์ว่าในการคิดค้นในช่วงแรกๆเนี่ยใช้ไก่ถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวกับซอสสองตันเลยนะฮะแต่ว่ารสชาติเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็รู้สึกเผ็ดเกินไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยเขาได้รายงานว่าช่วงหลังๆเนี่ยความต้องการเนี่ยกลับสูงขึ้นครับทำให้บริษัทไม่สามารถรองรับดีมานด์เติมเต็มสินค้าได้ครับเพราะว่าคนเนี่ยนิยมขึ้นจริงๆนะครับณตอนนี้เนี่ยราเมงกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมไปอย่างต่างประเทศนะครับหนุนให้ทรัพย์สินของนางคิมเนี่ยสามีแล้วลูกๆเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึงสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ในปีนี้นะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงเก้าเดือนแรกของปีเนี่ยซัมยังมีรายได้พุ่งขึ้นสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสู่ระดับ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านวอนนะครับแล้วก็รายได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการส่งออกครับเพื่อนๆดูไฮไลท์นะส่งออกนะไม่ใช่ขายในประเทศนะหลักๆเนี่ยมาจากการส่งออกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ โดยตลาดสหรัฐเนี่ยเริ่มจำหน่ายเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ แล้วก็กลายเป็นตลาดต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดไปแล้วครับ มีสัดส่วนเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดครับ ถ้ากับว่าเติบโตจากปีก่อนราว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ผลประกอบการปัจจุบันเนี่ยถือว่าพลิกผันครับจากช่วงก่อนหน้านะ ก่อนที่คิมจะมารับช่วงบริหารเนี่ย บริษัทเผชิญความเสี่ยงล้มละลายนะครับ ในช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยผู้ก่อตั้งธุรกิจเนี่ยต้องมอบครับ มอบหุ้นให้กับเจ้าหนี้เนี่ย แล้วก็เพิ่งได้รับคืนในช่วงปี สี่แปด นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเส้นทางนี้นะครับก็ไม่ได้ราบรื่นนะ เพราะว่าในปี หกสาม เนี่ย ก็ถูกตัดสินครับ ผู้บริหารแล้วก็ถูกตัดสินว่ายักยอกเงินบริษัทนะครับไป ห้าพัน ล้านวอนครับ แล้วก็ใช้เงินไปกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่ามีประเด็นเหมือนกันนะครับ ว่ามีประเด็นเกี่ยวกับธรรมาภิบาลเหมือนกันครับ เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้หรือว่าบริษัทนี้นะครับ ซึ่งคิมเนี่ยก็ได้รับคำตัดสินรอลงอาญาครับ แต่ว่าสามีของเธอที่เป็นประธานซัมยังขณะนั้นครับมีโทษจำคุก สาม ปีนะครับ แล้วก็นางคิมเนี่ยเพิ่งได้รับอภัยโทษเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทางเธอเองเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ แล้วก็มีข้อเรื่องธรรมาภิบาลเหมือนกันครับ แสดงว่ามันอาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ perform ครับในช่วงก่อนหน้าเนี่ย เพราะว่ามีประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องพิจารณากันด้วยนะครับในเรื่องนี้นะ แล้วก็ตามรายงานเนี่ยหลังจากซัมยังขยายธุรกิจไปยังสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยบริษัทก็อาจเติบโตได้อีกเรื่อยๆในต่างประเทศนะครับแล้วก็ได้ตั้งบริษัทใหม่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วนะฮะเพื่อขยายไปยังยุโรปต่อไปนั่นเองครับซึ่งทางนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเมื่อพูดักเนี่ยได้รับความนิยมก็คือประเภทของบะหมี่ที่ซัมยังจะจำหน่ายนะครับแม้ตอนแรกจะถูกมองว่าเป็นแฟชั่นชั่วคราวนะครับแต่ว่าหากผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถมอบคุณค่าให้กับผู้บริโภคได้นะครับแบรนด์นี้ก็อาจจะเติบโตยั่งยืนต่อไปในตลาดโลกได้นั่นเองนะครับอันเนี้ยเราก็มาทำความรู้จักคร่าวๆครับเกี่ยวกับบะหมี่ซัมยังนะครับว่ามันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทีนี้เนี่ยผมจะพาคุณมาดูว่าในฐานะของธุรกิจล่ะซัมยังเนี่ยมีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับอันนี้มาจากลงทุนแมนนะอันนี้เป็นข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับซัมยังเนี่ยเป็นหุ้นสามเด้งในปีเดียวนะครับ ถ้าก็ท้าความว่าปีก่อนหน้าเนี่ย NVIDIA เนี่ยได้ผลตอบแทนสามเด้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เข้าใจว่า NVIDIA ทำอะไรซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะไม่เก็ตจริงๆนะว่า NVIDIA ทำอะไรแล้วก็มีคู่แข่งเป็นอะไรบ้างเราลองมาดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหมครับอย่างซัมยังฟู้ดเนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้สามเด้งเหมือนกันครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือตอนแรกเนี่ยซัมยังฟู้ดเนี่ย Market Cap นะน้อยกว่า ที เอฟ มาม่าหรือว่ามาม่าบ้านเราอีกนะแต่พอหลังจากปีที่แล้วผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าซัมยังเนี่ยมีมูลค่ามากกว่ามาม่าเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับทีนี้มาลองดูรายละเอียดกันนะครับสัดส่วนรายได้เนี่ยของซัมยังฟู้ดว่าบริษัทนี้เนี่ยแบ่งตามธุรกิจนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือบะหมี่สำเร็จรูปครับก็คือเทียบไป เก้าสิบห้าในแหละกับอื่นๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่ารายได้หลักเนี่ยก็มาจากบะหมี่กึ่งนะครับ ทีนี้มาดูว่าซัมยังเนี่ยขายดีแค่ไหนในประเทศต้นทางนะครับอันเนี้ยคือเฉพาะในตลาดเกาหลีนะในตลาดเกาหลีเนี่ยเจ้าตลาดเนี่ยไม่ใช่ซัมยังนะครับแต่เป็นนองชิมนะครับผมพูดชื่อผิดขออภัยนะนองชิมเนี่ยกินสัดส่วนไปเกือบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยคือถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็คือมาม่าเนี่ยแหละครับเป็นเจ้าตลาดแต่ว่ามาม่าเกาหลีจริงๆอ่ะมันเป็นนองชิมนะครับไม่ใช่ซัมยังอีกแบรนด์นึงก็คือออโทกิออกชื่อผิดขออภัยนะประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนซัมยังมีสัดส่วนเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเป็นอันดับสามแล้วก็มีสัดส่วนเพียงแค่เท่านี้เท่านั้นเองไม่ใช่สัดส่วนหลักอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่าซัมยังเนี่ยเติบโตระเบิดครับในช่วงสองปีที่ผ่านมา สองสอง กับ สองสาม นะ ซัมยังเนี่ยเติบโต ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองสอง แล้วก็รายได้ของซัมยังเนี่ยเติบโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองสาม นะครับ ซึ่งสัดส่วนต่างประเทศนะ อันนี้อันนี้ไม่ได้รวมเกาหลีเลยนะ เฉพาะต่างประเทศเนี่ยปรากฏว่าซัมยังฟู้ดอ่ะเป็นอันดับหนึ่งครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามด้วยนองชิมนะครับอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออโตกิอยู่ที่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าซัมยังเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตรงใจผู้บริโภคนะครับ อย่างเช่นบะหมี่กึ่งรสเผ็ดเนี่ยก็เติบโตในต่างประเทศได้เยอะมาก อย่างเช่นจีน อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น แล้วก็ไทยบ้านเรา ไปจนถึงอเมริกานะครับ ที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป spicy carbonara เนี่ยกลายเป็นไวรัลครับ แปลว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ย spicy carbonara เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวชูโรงของซัมยังในประเทศอเมริกานั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปประสบความสำเร็จมากมายครับ ซึ่งประเทศที่เขาไปเนี่ยใครขนาดเนี่ยมันใหญ่กว่าประเทศเกาหลีใต้ครับจำนวนการซื้อพลังของผู้บริโภคพลังเงินเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการเจาะทำการตลาดนะครับ เพราะว่าในแง่ทางวัฒนธรรมเนี่ยซัมยังเองอ่ะก็ต้องเจอเจ้าถิ่นในประเทศนั้นๆเหมือนกันครับ อย่างเช่น ถ้าซัมยังมาบ้านเราเนี่ยก็ต้องเจอมาม่านะครับทำให้เขาเนี่ยก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยทีเนี้ยมาลองดูรายได้ซัมยังในจากภูมิภาคต่างๆนะครับ ปรากฏว่าประเทศอื่นในแถบเอเชียเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเกาหลีนะ พอรวมเกาหลีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความสำเร็จของซัมยังหลักๆเนี่ยก็อยู่ที่การไปต่างประเทศครับ มากกว่าการขายเพิ่มเติมในบ้านเกิดด้วยนะครับจนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเป็น สาม เด้งภายในเวลาเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ ณ ตอนปัจจุบันเนี่ยซัมยังเนี่ยมีมูลค่าบริษัทตามข่าวนะ ตอนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ อยู่ที่ประมาณกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ แต่ว่ามาม่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทนะครับ อันนี้เทียบเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ทีนี้มาลองดูตัวกำไรครับ ปี สองสองเนี่ยรายได้ สองหมื่นสองพัน นะกำไรเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ปี สองสามเนี่ยรายได้ สองหมื่นเก้าพัน แต่กำไรเนี่ย สามหมื่น ครับ จะเห็นว่ากำไรเนี่ยเติบโตดีกว่ารายได้มากๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแค่ครึ่งปีนะครับก็แซงทั้งปีก่อนหน้า ครึ่งปีของ สองสามเนี่ยครึ่งปีของ สองสี่เนี่ยรายได้ทั้งหมดแหละกำไรทั้งหมดเนี่ยแซงปี สองสาม ไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าธุรกิจอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันจะอิ่มตัวไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขยายไปตลาดต่างประเทศได้เนี่ย ถ้ามันมีขนาดใหญ่พอเนี่ยมันก็โตต่อได้นะครับ ที่น่าคิดจริงๆก็คือการไม่ฝืนอยู่ในตำแหน่งตลาดที่อิ่มตัวครับ แล้วก็ออกไปสู่ตลาดใหม่แม้มันจะท้าทายเนี่ยแต่ก็มีโอกาสนะครับ ซึ่งถ้ามาสำเร็จเนี่ยก็กลายเป็นหุ้นหลายเด้งได้นะครับ ไม่ว่าธุรกิจเนี่ยมันจะเป็น old economy ก็ตามครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยซัมยังเขาทำสำเร็จแล้วนะครับ ประเด็นบ้านเราอ่ะก็มีเหมือนกันครับว่าแล้วก็ควรจะให้กำลังใจ ที เอฟ มาม่าแบรนด์ไทยเราเนี่ยที่จะเดินตามรอยซัมยังได้นั่นเองนะครับก็ต้องให้กำลังใจต่อไปด้วย แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ก็ต้องให้กำลังใจมาม่าเนี่ยเขาทำได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีแบบเป็นไอดอลเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ก็ต้องดูต่อว่าผู้บริหารเนี่ยเขาตั้งใจจะโตต่อไปยังไงมีแผนงานยังไง ซึ่งถ้าเกิดมันซ้ำทำซ้ำทางของซัมยังเนี่ยมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าหรือเปล่าตรงเนี้ยก็ต้องมาต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็ต้องติดตามดูนะในตัว ที เอฟ มาม่านะครับทีนี้ผมมาดูตารางตรงนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ซัมยังกับนองชิมเนี่ยผมบอกไปแล้วนะว่านองชิมเนี่ยเป็นเจ้าตลาดเดิมในประเทศเกาหลีใต้นะครับแต่ถ้าเกิดออกนอกประเทศเนี่ยปรากฏว่าซัมยังทำได้ดีกว่า ทีเนี้ยเรามาลองดูเปรียบเทียบคร่าวๆนะระหว่างเจ้าตลาดเดิมกับตัวซัมยังที่ไปโตในต่างประเทศว่ามันต่างกันยังไงนะครับก่อตั้งเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับหกห้ากับหกหนึ่งนะแต่ว่ามูลค่าบริษัทเนี่ยเอาจริงๆอ่ะก็ใกล้เคียงกันครับต้องบอกว่าข้อมูลตรงเนี้ยเขาเทียบเมื่อประมาณเดือนพฤษภาในปีสองสี่ครับซึ่งซัมยังเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นสามเด้งนะครับทีนี้ลองดูตัวรายได้กับผลประกอบการนะปีสองหนึ่ง สองสอง สองสามเนี่ยจะเห็นว่าตัวรายได้ของซัมยังเนี่ยน้อยกว่าตัวของนองชิมเยอะมากแต่ว่ากำไรเนี่ยประกอบปรากฏว่าใกล้เคียงกันมากกว่าครับแปลว่าซัมยังเนี่ยมีอัตรากำไรเนี่ยดีกว่านั่นเองพอมาดูข้อสรุปนะรายได้เติบโตเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับกำไรเติบโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของนองชิมนะแต่พอมาดูตัวซัมยังเนี่ยปรากฏว่ารายได้เติบโตเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับกำไรเติบโตเนี่ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแปลว่าแผนงานที่ไปต่างประเทศของซัมยังเนี่ยประสบความสำเร็จทำให้เขาเนี่ยเติบโตมาได้ดีกว่าแบรนด์ของนองชิมที่เป็นเจ้าตลาดในประเทศเดิมนั่นเองอันทำให้หุ้นของซัมยังเนี่ยกลายมาเป็นหุ้นสามเด้งนั่นเองครับนะทีนี้มาลองดูแบบเน็ตๆเลยครับซัมยังฟู้ดครับอันนี้ผมเอามาจาก Trading View ครับเราลองมาดูคร่าวๆนะในสายตาของนักลงทุนนะว่าหุ้นซัมยังเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับอันเนี้ยผมให้ดูเป็นรอบอันนี้น่าจะห้าปีนะโอเค ลองดูห้าปีครับปรากฏว่าเห็นไหมครับว่าช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่ปีสองสามมาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนมาเรื่อยๆครับแต่พอมาถึงช่วงปีสองสามเนี่ยที่ผลประกอบการที่มันขยายไปต่างประเทศเนี่ยได้แสดงผลออกมา performance ได้ดีหุ้นมันก็เด้งขึ้นเรื่อยๆครับพอนักลงทุนก็เห็นว่าเออมันไปต่างประเทศได้จริงๆแบบทีเนี้ยก็ระเบิดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการระเบิดถ้า อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมองว่า corner ป่าวะ อะไรอย่างงี้นะเออผมก็ไม่รู้นะว่าในสื่อเกาหลีเนี่ยเขาจะรายงานหุ้นตัวนี้เป็นหุ้น corner ป่ะนะ อันนี้ก็มันก็เข้าข่ายนะพูดถึงอะทีนี้ลองดูทั้งชีวิตทั้งชีวิตก็ชัดเจนครับผมว่าหน้าตามันเหมือน NVIDIA นะทุกคนคิดเหมือนกันไหมเออ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจครับว่า หุ้นไมโครชิป เอ ไอ เนี่ยกับหุ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยกราฟมันหน้าตาเหมือนกัน กราฟมันหน้าตาคล้ายๆกันนะทุกคนถ้าไม่เชื่อเนี่ยทุกคนลองหยุดคลิปนี้นะแล้วก็ไปเปิด Google ดูดูราคาหุ้นของ NVIDIA แล้วก็ลองเอามาแปะทาบกันนะผมว่าหน้าตามันคล้ายๆกันเหมือนกันนะเออนะอันนี้ก็เรื่องของราคานะครับทีนี้มาลองดูทางด้านการเงินนิดหน่อยนะเห็นไหมรายได้มันเติบโตตลอดครับรายได้เติบโตอันนี้เป็นรายไตรมาสนะรายได้เติบโตตลอดนะแล้วก็กำไรก็ขึ้นมาตลอดนะครับมีช่วงไตรมาสสามปีสองสี่นะดูอัตรากำไรมัน drop มาหน่อยนะจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประเทศที่เขาไปด้วยแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ขยายเยอะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะตามไปด้วยนะนะครับ ทีนี้มาลองดูภาพการเงินคร่าวๆนะดู fundamental นิดหน่อยนะ ในฐานะที่ผมเป็นช่อง วี ไอ ไกลๆประมาณนึงนะ ลองดูภาพรวมหน่อย อืม ผมอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ อ่ะ การเติบโตกำไรก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยมาดูสัดส่วนรายได้ครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะ ก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น noodle snack นะครับ ก็คือบะหมี่ซัมยังของเขานี่แหละ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น merchandise นะครับ แล้วก็เป็น retail นะครับ ก็เป็นสัดส่วนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาดูตรงนี้นะ สัดส่วนรายได้จากเกาหลีเขาเนี่ย ยังอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือรายได้ส่วนหลักของเขาเนี่ยยังมาจากเกาหลีใต้นะ แต่ว่าที่เขาไปเติบโตเนี่ยก็คือ China แล้วก็ United States ก็คือจีนกับอเมริกา ถ้าผมอิงจาก Trading View นะ แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนกับอเมริกาเนี่ยเติบโตดีมาก แล้วกำไรน่าจะดีมากๆเลยครับ เติบโตดีมากกับกำไรดีมากๆ ทำให้ผลประกอบการของซัมยังเนี่ยดีมากจนทำให้มันกลายเป็นหุ้นสามเด้งได้ ทั้งนี้ก็อาจจะรวมเรื่อง sentiment กับเรื่อง story ด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อน แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดมาเป็นผลผลราคาออกมาเป็นอย่างนี้นะ แสดงว่าจีนกับอเมริกาเนี่ยกำไรน่าจะดีกว่าเกาหลีใต้มากๆครับ ทำให้ Market Cap เขาเนี่ยชนะนองชิมที่เป็นเจ้าตลาดของเกาหลีใต้ณตอนนี้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องทาง Fundamental คร่าวๆนั่นเองนะครับ โอเค ผมได้จบประมาณเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าผมตกรถอะ <laughs> ดูต่อก็ช้ำใจประมาณนี้นะ โอเค เรื่องการเงินก็หมดแล้ว ทีนี้ จบเรื่องประเด็นเกี่ยวกับทำความรู้จักและประเด็นเกี่ยวกับ Fundamental คร่าวๆแล้วนะ แล้วก็ความเป็นมาคร่าวๆแล้ว ทีเนี้ยมาลองดูข่าวแบบ Gossip Gossip บ้างนะ อันนี้มาจาก Standard Well นะครับ เผ็ด เผ็ดจนต้องแบน อันนี้คือข่าวเดนมาร์กที่ผมบอกคุณไปตอนแรกอะเดนมาร์กสั่งเก็บบะหมี่สำเร็จรูปครับ จากเกาหลีใต้ครับ เพราะว่ามันเผ็ดไปฮะ เสี่ยงอาหารเป็นพิษแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ โอ้โห คือมันก็เป็นแง่บวกแง่ลบนะ แง่ลบก็เนี่ยแหละ เออ มันเผ็ดอ่ะ คนก็ไม่น่ากินนะ แต่ผมคิดว่า มันก็เป็นไวรัลเหมือนกันนะ แบบคนก็อยากจะมาลองอ่ะ ผมว่าคนไทยเจอข่าวเนี้ย ผมว่าคนไทยลองเชื่อผมปะ ถ้าเจอเจอข่าวเนี้ย แบบสัญชาตญาณบ้านเราอ่ะนะ มาลองดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ อันเนี้ยแล้วแต่คนนะครับ ไม่ว่ากัน บะหมี่เผ็ดสามชนิดของซัมยังครับ อาหารชื่อดังครับ โดนจัดเก็บเพราะว่าเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ถึงชีวิตเลยนะครับผม สามรสชาติก็คือบูดักสามคูณสาม spicy hot chicken spicy hot chicken ก็หลักๆก็เป็น spicy hot chicken นี่แหละ หน่วยงานด้านอาหารเดนมาร์กครับ ออกคำเตือนครับว่าเป็นอันตรายนะครับผม ต้องดำเนินการนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะซัมยังก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีคุณภาพ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพนะ ก็เข้าใจว่าหน่วยงานเนี่ยก็ต้องการเรียกคืน ไม่ใช่ปัญหาด้านคุณภาพ แต่เพราะมันเผ็ดไปนะครับผม บริษัทก็แถลงข่าว บี บี ซี ครับว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยส่งออกไปทั่วโลกนะ แต่เนี่ยครั้งแรกเลยนะฮะ ครั้งแรกที่โดนเดนมาร์กเรียกคืนบะหมี่เนี่ย ผม โอเคเข้าใจ คือบ้านเขาเนี่ยมันอาจจะเผ็ดเกินไปก็ได้นะ เพราะว่าลิ้นฝรั่งกับลิ้นคนไทยลิ้นคนเอเชียมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ อันเนี้ยจะไปโทษเขาไม่ได้นะว่า panic เนี่ยเขาก็ต้องดูแลผู้บริโภคของประเทศเขานะครับ ก็เลยต้องดำเนินการแบบนี้นะฮะ เขาทางสำนักงานอาหารนะครับเขาก็บอกว่า พบว่าสารเผ็ดเนี่ยแคปไซซินเนี่ยสูงมากจนมีความเสี่ยงเนี่ยทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์เหล่านี้คุณก็ควรทิ้งโหทิ้งเลยเหรอทิ้งแล้วก็ส่งคืนไปยังร้านค้าต้นทางที่ซื้อนะครับ แล้วก็เตือนเด็กครับว่าเผ็ดจัดจนอาจเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลครับบนโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็มีปฏิกิริยาขบขันนะครับ <laughs> ผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแต่เพราะว่าผมเป็นคนกินเผ็ดเนี่ยเจอข่าวเนี่ยมันก็จะขำก่อนตอนแรก แต่ว่าพอมาตระหนักรู้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาควรจะทำนะ ในฐานะสำนักงานด้านอาหารของประเทศเดนมาร์กนะครับ เขาต้องปกป้องผู้บริโภคผู้บริโภคของประเทศเขานั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยทาง Standard ก็เลยบอกว่ามันก็ไม่เคยถูกเรียกคืนมาก่อนนะ แล้วก็ไม่มีการออกคำเตือนเนี่ยแคปไซซินเนี่ยก็ทำให้รู้สึกแสบร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็บอกว่าผู้บริหารซัมยังก็บอกว่าเป็นบริษัทแรกที่สร้าง ผู้ผลิตอาหารรายใหญ่เป็นบริษัทแรกที่สร้างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในช่วง หกสิบ นะซัมยังก็ได้รับความนิยมมากก็เล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับแล้วบอกว่าซัมยังราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นในช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมาโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสคาโบนาร่านะครับก็เป็นกระแสไวรัลนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าผมว่าก็เป็นไวรัลช่วงหนึ่งนะนะเพราะนอกจากซัมยังเขาจะทำ marketing เพื่อนจะเห็นบ่อยๆตามซีรีส์เกาหลีนะที่ว่ามีการกินบะหมี่มีฉากกินบะหมี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นของซัมยังนี่แหละนะครับแล้วก็มายิ่งข่าวทำไวรัล TikTok อย่างเงี้ยที่คาร์ดี้บีผมบอกไปนะก็เป็นไวรัลมาเด้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำให้คนเนี่ยแห่กันกินเผ็ดตาม แล้วพอมาเจอกระแสข่าวเดนมาร์กเนี่ยมันก็เด้งเป็นไวรัลอีก คือเหมือนกับซัมยังก็ทำ marketing แล้วอ่ะมันมีคนอื่นอ่ะที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยก็มา marketing เขาโดยบังเอิญโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอีกอ่ะแล้วก็ประกอบกันหลายๆอย่างจากแผนการเติบโตเนี่ยทำให้ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันทำให้คนทั่วโลกเลยนะรับรู้บะหมี่เผ็ดเกาหลีในยี่ห้อซัมยังมากขึ้น อันทำให้คนเนี่ยก็อยากลองมาซื้อกิน แล้วก็จะมีบางส่วนอาจจะติดใจแล้วก็ซื้อกินต่อทำให้เขาเนี่ยเป็นหุ้นสามเด้งในปี สองสี่ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมพาไปดูทั้งเกาหลีอเมริกาเดนมาร์กมาแล้วทีนี้ลองแวะดูไทยบ้างครับ ข่าวในไทยก็มีครับซัมยังก็มีการมีข่าวในไทยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะร้างลาไปนะครับ ทีนี้เนี่ย top สิบเนี่ยเขาแนะนำสิบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซัมยังรสไหนที่อร่อยที่สุดในปีที่แล้วครับปี สองสี่ ก็ลองมาแวะดูหน่อยนะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าบริบริษัทนี้หรือว่ายี่ห้อนี้เนี่ยก็ดังในบ้านเราจริงครับ เพราะว่าคนบ้านเราเนี่ยก็ชอบบะหมี่เกาหลีชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลีด้วยจนกระทั่งได้รับการจัดอันดับครับสำหรับแบรนด์ซัมยังนะลองดูกันว่าอันไหน จะดัง กว่ากันนะครับ ผมจะเริ่มจากอันดับสิบก่อนนะครับ อันดับสิบเนี่ย คือรสสตูสูตรไก่เผ็ดเกาหลีครับนะสตูสูตรไก่เผ็ดสไตล์เกาหลี ส่วนอันดับเก้าก็คือซุปแบบรสดั้งเดิมต้นตำรับนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะเผ็ดนะใช่ไหมเพราะแบบเป็นซุปแบบรสดั้งเดิมอ่ะ อันดับแปดก็คือ ราเมงกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งรสไก่สูตรเผ็ดน้อย อืม เผ็ดน้อยอันดับแปดนะแปลว่าคนไทยน่าจะชอบกินเผ็ดนะ เพราะว่าถ้าเผ็ดกว่านี้ก็น่าจะอยู่บนกว่านี้ถูกไหมลองมาดูกันนะ ซัมยังซอสถั่วดำสูตรไก่เผ็ด อืม อันนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้ว ก็เริ่มเป็นจาจังจาจังมายอนนะ โอเค อันดับหกนะครับ เป็นสูตรเผ็ดมาก ผมว่าคนไทยชอบกินเผ็ดแหละ เราก็รู้กันเดี๋ยวแล้วนะ แล้วพอ product มาแบบนี้คนเราก็ยิ่งชอบกันใหญ่ใช่ไหม ถูกเผ็ดมาก ต่อไปก็สไตล์เกาหลีผสมชีสสี่ชนิด เพราะว่าคนไทยเนี่ยยิ่งเผ็ดยิ่งมีชีสยิ่งเกาหลีชอบเป็นสูตรรวมสามอย่างนะ เกาหลีเผ็ดแล้วก็ชีส อันดับสี่สูตรไก่เผ็ดแบบแห้งนะครับ โอเค อันดับสาม สูตรไก่เผ็ดครีมนมและซอสโกชูจัง ก็น่าจะกินง่ายนะแนวแนวนี้ ส่วนอันดับสองครับก็เป็นรสคาโบนาร่าสูตรไก่เผ็ดนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่มันดังในอเมริกานะ ถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดไปนะ ส่วนรสอันดับหนึ่งนะครับก็คือสูตรซอสเผ็ดสไตล์เกาหลีนั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอันดับ สิบ อันดับในช่วงปีที่แล้วครับว่าซัมยังเนี่ยอันไหนขายดีแล้วคนชอบในไทยตามรีวิวที่เว็บเขาให้มานะฮะ โอเค ทีนี้จบประเด็นกับหน้าหลักครับ สรุปภาพรวมน่ะน่าจะประมาณนี้ครับกับ หุ้นหรือว่าบริษัทซัมยังบะหมี่เผ็ดเกาหลีนะครับ ผมก็มา wrap up ให้ดูคร่าวๆเพื่อนๆคิดว่าน่าจะพอรู้จักเกี่ยวกับความเป็นมาของแบรนด์นี้ แล้วก็การเติบโตของแบรนด์นี้หุ้นของแบรนด์นี้แล้วก็สัดส่วนรายได้นั่นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็เจาะทั้งข่าวจากประเทศเดนมาร์กประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบตาม valuation เนี่ยต่างคนก็ต่างคิดว่าจะยังไงนะ แต่ว่า ถ้าเทียบตาม sentiment เนี่ยผมว่าคนก็รับรู้ไปแล้วแหละว่ามันเป็นหุ้นสามเด้งแหละทีเนี้ยก็อยู่ที่คุณครับว่าคิดว่ามันจะไปต่อไหมหรือว่าราคาตอนนี้มันเป็นกระแสบ้าเกินไปแล้ว อาจจะแพงเกินไปแล้วก็แล้วแต่คนครับว่าจะประเมินแล้วก็คิดเห็นยังไงนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปในไปเนี่ยหรือว่าข้อมูลตรงไหนเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับบอกด้านล่างได้ครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับผมแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้ลงมาอัปเดตกันนะครับร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นและกันนะครับผมชอบจากคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe นะอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ right now ได้ไหมนะครับวันนี้ผม